สวัสดีค่ะ บันทึกเสียงวันที่ 20 ค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ 9 สิงหาคม พศ 2568 นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ทองผาภูมิค่ะ เป็นจุดสะพานริมแคว ตลาดริมแควเมืองท่าขนุนนะ นั่งชมธรรมชาตินะคะ มองสะพานแขวนที่จะเชื่อมไปที่วัดท่าขนุน แล้วก็ตอบตัวเองขึ้นมาอย่างหนึ่งค่ะ ว่าการ ที่ได้มีเวลาในการ สร้างบุญกุศล คือความรุ่มรวยของชีวิตค่ะ คือเราอะ รู้สึกว่าพอเราอะ ออกมาจากงานประจำแล้วมารับงานเป็นฟรีแลนซ์ที่ สามารถที่จะวิ่ง มีอิสระในชีวิตได้มากขึ้นน่ะ แล้ว พอ จักรวาลจัดสรรตารางงานของเราให้ว่างพอที่จะได้มา บวชเนกขัมมะ ให้ได้ไปร่วมมุทิตาจิตในงานบุญต่างๆ อย่างของเดือนนี้ค่ะ ที่เดิมอ่ะมันจะมีงาน แต่ว่า มันมีการปรับเปลี่ยนจนเราได้ไป สร้างบุญกุศลทั้งสองแห่งที่ตั้งจิตตั้งใจเอาไว้เลย แล้วพอเราเชื่อและศรัทธาในตัวเอง ศรัทธาในพลังงานดีๆที่เราส่งไป ไม่ยอมให้ความคิดลบ ความกังวลใดๆอ่ะ มา ดึงรั้ง มาหน่วงเหนี่ยว มาฉุดให้พลังงานความถี่ของเราตกอ่ะ ไม่ถูกสอยความถี่อ่ะ โดยที่เราเลือกเองได้ว่าเราจะกำหนดชีวิตเรานะ เราจะไม่ปล่อยชะตาชีวิตไปตามยถากรรมอะไรอย่างเงี้ย พอเราเริ่มที่จะ มีความหนักแน่น เข้มแข็ง กล้าหาญ แล้วความเสถียรตรงเนี้ยค่ะ เราสร้างเหตุแบบเนี้ย ผลมันก็ต้องเป็นแบบที่เราตั้งใจหวังแน่นอน แล้วสุดท้ายวางอุเบกขาครอบไว้ว่า มันอนิจจังอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายเราก็ต้องปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วปรากฏว่า ผลลัพธ์ของชีวิตดีนะคะ หมายถึงมันจะไม่ได้ดีสมใจเรา แต่ว่ามันจะทำให้เราได้ก้าว ได้พัฒนา ได้เติบโต ได้เรียนรู้ ได้มีประสบการณ์ไปในเส้นทางที่ เราอาจจะตั้งจิตสูงสุดเอาไว้อะค่ะ สังเกตว่ามันจะสอดคล้องกับเป้าหมายสูงสุดของเรา แม้มันระหว่างทางมันจะไม่ได้น่าชอบใจน่าพึงปรารถนา เพราะเราไม่ได้เกิดมาชาตินี้เพื่อปรารถนา จะยึดโยง จะผูกพัน จะอยู่กับโลกแล้วนี่นะ ในเมื่อชะตาชีวิตและประสบการณ์ ก็สอนให้เราไม่เห็นดีในโลกเนี้ย ให้เราไม่เห็นข้อดีของการที่จะต้องวนมาเกิดพบเจอกันอีกในอนาคตกาลอย่างเงี้ย มันก็ดีแล้วเนาะ เพราะว่าเราจะได้ตัดจบ ในชาตินี้ได้ ดั่งปณิธานที่ตั้งใจเอาไว้ไงว่าขอพระนิพพานชาตินี้โดยไว ทุกอย่างมันจะค่อยๆเอื้อเกื้อกูลแล้วก็สอดคล้องไปเรื่อยๆ ก็ขอให้เธอหนักแน่นแล้วก็ไม่ลืมพลังงานแห่งความกล้าหาญ แห่งความชาญชัย แห่งความ เสถียรและมั่นคงตรงนี้ นะคะ บอกตัวเองจ้า ก็มาอยู่วัดเนาะ 9 10 11 12 4 วันค่ะ ถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้อัดเสียง แต่ถ้าเกิด ไม่งั้นอาจจะหายไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็กลับมา อัดเสียงบันทึกเสียง สะท้อนตนเองอีกทีหนึ่งหลังวันแม่เลยค่ะ ก็ผลบุญใดที่ได้สะสมกุศลณที่แห่งนี้นะคะ ก็ขอเอามาฝากทุกท่านให้อนุโมทนาบุญร่วมกันด้วยนะคะ สาธุ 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 อนุโมทนามิค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้บันทึกเสียงวันที่ 21 ค่ะ วันนี้นะคะ วันอังคารที่ 12 สิงหาคม พศ 2568 วันแม่แห่งชาติปีนี้วนมาอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นคือเราไปวัดมาไปปฏิบัติธรรม 9-12 ที่ผ่านมานะคะ ที่วัดท่าขนุน ก็เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ ก็เป็น บุญทุกอย่างเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านร่วมอนุโมทนาด้วยกันนะคะ นอกจากเจริญภาวนาปฏิบัติธรรมแล้วนะคะ ก็จะมีที่เป็นไปปล่อยปลานะคะ แล้วก็กวาดลานวัดทำความสะอาดวัดนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นบุญทั่วไปก็จะเป็น หย่อนตู้นะคะ หย่อนตู้ก็จะมีวิหารทาน ธรรมทาน สังฆทาน อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็วันแรกวันพระจะมีเทศน์ด้วย มีติดกันเทศน์อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ ก็อนุโมทนาร่วมกันทุกบุญเลยนะคะ แล้วก็ วันนี้เนาะ ก็ตะกี้นี้ในกลุ่มที่เราฝึกเรื่องของพลังงานอะไรเงี้ย ชื่อว่ากลุ่มจิตจักรวาลนะคะ เขาก็มีพูดถึงเรื่องระบบแมทริกซ์กับฮอลโลแกรม ทีเนี้ย ก็เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องนั้นเนาะ แต่เราจะมาพูดถึงสิ่งที่มันปิ๊งแวบหรือมันตกผลึกขึ้นมานะคะ ระหว่างฟังก็คือพี่เขาบอกว่า อย่างในกลุ่มเนี้ยเราจะเป็นกลุ่มนั่งสมาธิสายพลังงานใช่ไหมคะ ซึ่งทุกๆครั้งอ่ะหลังจากที่เราแบบหายใจปราณคลีนล้างตัวเองเปลวไฟสีม่วงแล้วเราก็จะต้องแผ่เมตตาทุกครั้งเลย แล้วเวลาแผ่เมตตาก็จะมีคำที่พี่ครูรุในกลุ่มนะคะเขาก็มาแชร์ว่าอาจารย์ก็จะชอบนำว่า ยังมีคนไหนบนโลกใบนี้ที่เรารักไม่ได้อยู่ไหม เหมือนแบบว่าเราอ่ะเป็นรักไร้เงื่อนไขได้หรือยังเราเห็นใครแล้วเราแบบ ไม่รักอ่ะ เห็นแล้วแบบเกลียดจังเลยอะรักไม่ลงอย่างเงี้ยมันมีอยู่ไหมนะคะ ถ้าเกิดมีก็ทำการคลีนล้างทำการสำรวจปมในหัวใจของเราว่ามันเกิดจากอะไรทำไมเรายังมีสร้างเงื่อนไขมาให้มันติดอยู่อะว่ามันอะไรที่มันแบบ ติดค้างที่มันแบบติดใจเราที่มันยังรักเขาไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีเนี้ยเราก็มาฉุกคิดถึง สิ่งที่เราแปะ หน้ากระจก ไว้ของเราเองเนาะ คือเราอ่ะจะแปะหน้ากระจกถึง คำสอนของครูบาอาจารย์ว่าคนที่เรารักอ่ะยังมีไหม ถ้าเกิดตายลงไปตอนนี้เลยพร้อมไหม ถ้าเกิดว่ายังรักแล้วห่วงใยร่างกายและทรัพย์สมบัติอะไรอ่ะก็ให้ตัดสลัดทิ้งไปให้ได้มากที่สุด ทีนี้เราก็เลยมาคิดว่า จริงๆมันดูเหมือนตรงข้ามกันแต่มันคือสิ่งเดียวกันเลยทุกคนยังไงคือ สายพุทธของเราเนี่ยครูบาอาจารย์บอกว่า ถ้ายังมีสิ่งที่เรารักอยู่อ่ะ เราอ่ะสามารถทิ้งสิ่งนั้นเพื่อจะตายไปตอนนี้เลยได้ไหม เราให้เราสลัดตัดทิ้งไปให้ได้มากที่สุด ไม่ได้หมายความว่าให้เราไม่รักนะ แต่ว่าเราตัดความรักนั้นได้ไหมเทียบกับตอนแรกที่เราบอกว่าให้ดูว่ายังมีใครที่เราเกลียดไหมหรือยังรักไม่ได้ไหม เราว่ามันเป็นแบบขั้นตอนต่อเนื่องกันนะ ว่าเหมือนสุดท้ายสมมติเราเมตตาอัปปมัญญาเหมือนเราเป็นความปรารถนาดีให้ทุกคนได้แล้วจริงๆเมื่อนั้นอ่ะเราจะทำไปตามเหตุปัจจัยและวาระคือเรารักได้ทุกคนแต่ไม่ใช่ทุกคนที่เราต้องสงเคราะห์ มันไม่ได้มันเป็นไม่ผูกพันในฐานะที่ควรผูกพันนะคะเป็นคำพูดครูบาอาจารย์มาอีกแล้วเนาะ คือเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบัว รักแต่ไม่ได้ซึมซาบเข้าไปไม่ได้ต้องอินต้อง แทรกซึมอ่ะ คือมันจะ มันไม่ได้มีเยื่อใยอะไรอะมันเป็นความแบบ รักไม่มีเงื่อนไขฉะนั้นมันก็ไม่ได้ต้องผูกพันกันเหมือนมือไม่ได้เกาะเกี่ยวกันมันก็ไม่ต้องปล่อยกันน่ะ มันจะเป็นอีกฟีลลิ่งนึงว่ามันจะไม่จมจ่อมแต่ว่ามันจะเบาค่ะ มันจะไม่แบบฝังลึก มันจะไม่เป็นผลึกแน่น แต่ว่ามันจะเป็นเหมือน เป็นพลังงานอ่อนโยน เบาๆ พริ้วไหวนุ่มนวลอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ แบบว่าแผ่แผ่แผ่ออกไป อย่างเงี้ยเหมือนแบบสามารถที่จะส่งต่อสามารถที่จะขยาย เบา สุดท้ายก็ดูเหมือนไม่มีมวลอะไรอย่างเงี้ย เป็นสัมผัสได้ด้วยจิตใจอะแต่ว่ามวลทางกายภาพอะมันจะไม่ได้ เป็นเหมือนคราบฝังแน่นมันจะไม่ได้เป็นการเกาะเกี่ยวและยึดติด สุดท้ายอะมันก็คือกันก็คือถ้าสำรวจดูว่ายังมีคนที่เรารักไม่ได้ ก็ให้เราดูว่ามันเพราะอะไรจนพอเรารักเขาได้ทั้งหมดแล้วอะ รักได้ทั้งหมดแล้วอะแต่ถ้าตายไปตอนเนี้ย เราอะ พร้อมไหม เราสามารถปล่อยเขาไปได้ไหม อย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนสุดท้ายที่เขาบอกว่าเราทำความดีอะอย่างน้อยเกาะความดีไว้ก่อนถึงจุดสุดท้ายถ้าจะไปอะ เราก็ต้องปล่อยแม้กระทั่งความดี แม้กระทั่งหลักที่เรายึดเกาะเอาไว้เราก็ต้องปล่อยเพื่อให้เราเป็นอิสระจริงๆและไปได้ แต่อย่างน้อยมันก็ต้องเกาะดีอ่ะไม่ใช่ว่าไปเกาะชั่วถูกปะ อย่างน้อยเราก็ต้องเกาะคุณความดีงามเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะมันจะทำให้เราเป็นสร้างเหตุเอาไว้แล้วไปเกิดผลที่เป็นความกุศล หรือนำพาซึ่งความสุขสงบเยือกเย็นใดๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่า ไปเกาะสิ่งลบๆแล้วรับผลกรรมในเชิงทุกข์ทรมานอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ฉะนั้นเราก็ตกผลึกตรงเนี้ยเพิ่มกับตัวเองว่า ก็ รัก จนสุดท้ายอะไม่ใช่ไม่รักนะแต่รักแล้วปล่อยรักนั้นไปให้ได้ พอท้ายที่สุด พอเราจะไปเราก็ไป นะคะไม่งั้นมันก็จะยึดโยง กลับมาเกิดภพเกิดชาติ เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับสุดท้ายมันก็จะไม่ได้กลับไปสู่ ความไม่เกิดเหมือนที่เราตั้งจิตเอาไว้ โอเคค่ะก็กลับมาก็ตกผลึกประมาณนี้นะคะเดี๋ยวก็จะอันนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องกันมีอยู่วัดวันแรกอัดไว้วันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยววันนี้อีกวันหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะ มีพลังในการมาอัดเสียง ครั้งหน้าวันไหนนะคะขอบคุณที่รับฟังค่ะ